ปาดทางสิไปหาเห็ด
สิไปจังใดเหรอเฮ้ย
ไปเบิงเบิง โอ
จม้ขามนะจมรถขามนะ
ต้นไม้หัก
พายุเขาพี่น้อง
เมื่อคืนตำบลละเวียง ต้นไม้หักเกือบสุดต้นมูลอาญะเลย อ้อม ฟ้าห้องอ้อมอำเภอสนม
เอาลงก่อน
เดี๋ยว มาบ่พูดพร่ำทำเพลงพอเฮ็ดแล้วค่ะพี่น้อง เฮ็ดเพิงหวานออกแล้ว เก็บเลยบ่ต้องลีลา เก็บเลย บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนี่แหละ รอบ่ได้
สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการครับผมคลิปประจำวันที่6
พฤษภา
พฤษภาคม64ครับ
นี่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 
จำได้แล้วพี่น้อง
นี่
วันนี้วันที่5ครับ มักหลงมือหลงเว้นพี่น้อง
อันที่ห้า ลงมือลงเว้นใครแน่ตัวอย่าหลง อย่าหลงลูกหลงเมีย เดี๋ยวคอยตัดขา เฮ็ดทานหน่อย
นี่ครับเพิ่นมาก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวพวกแกงยัง
เอานี่ครับไปเมืองในตาเพิ่นโอ้
งามๆเดี๋ยวพวกแกงเลย
มีแต่ดอกพองามเลย
เฮ็ดผม
ครับจะกลับแล้วบ่ครับนี่
หาสิกลับแล้วไปเบิ่งแม่อยู่หุ่นหลังคาบ้านออกหมด
โอ
โอ้
ย้
ย
กับน้องชายออกเป็นหลังไปเลย
สัมพ่อ ฮะ
หลังคาออกเลยมันบ่ครับ
โอ้ยสัมพ่อเห็นกกใหม่ลม
เขตรัตนานี่
ออกหลายอยู่แต่
เห็น
พายุเข้าครับ
บ้านพายุบ้านอันนี้น่ะนะ
นะ อุ้ยขนขิงลุกเลย
โอ้
อุ้ย
ขี่มานำทางนี่ปลายางนี่ล่มกันหักกันนะนาวเลยพี่น้อง
หักเครื่องก็มี
เอ้ย
นี่อู้ สังกะสีลอยก็มี
ครับดอกหนึ่ง โอ้ย ปูเพิ่นมาก่อนเพิ่นก็เก็บไป เกือบจะหมดแล้วล่ะพี่น้อง
ตัวนี้คือบ้านล่ะ
โอ้ก็เห็นใจกันเด้อพี่น้องเด้อ พายุเข้าหลังคาออก สู้ๆต่อไปครับ
โควิดกับบังพอง
เอานี่
โอ้ยอีหยังตัวอีหยังสงครามล้างโลก
อยู่ในร่องน้ำพี่น้อง
ลงน้ำแห้งแล้วแหละ พี่
ใส่ ยานมืนนี่บอกอยู่เดี๋ยวนี้ ใส่อู้ อันนี้งามพี่น้องอันนี้งาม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  นี่ครับ
ให้ดอกเห็ด ให้ดอกเห็ด
นั่นละดอกเห็ด
บ่เห็นหงบัง
หยุมเอาเลยพุ่นไข่มันไหม ไข่มันกำลังออกเลย ทางในพุ่น
ไห้
เป็นหูเลยมันออกมาน้ำหูไหม
นะ ไห้
นั่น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 
ไห้วะ ไห้
นั่นนั่นนั่น
นี่นะ นี่นะ
ไม่งั้นบัง
ไห้นี่ นี่
นี่ครับ
บ่
นะพี่น้องเห็นไข่ยันบ่
โอ้ ถ้าจะนั่งนาข่อยนี่แหละ
อุ้ยเป็นกอเป็นกอเลยพี่น้อง
แต่แม่นใหญ่นะมึง
อาจสิบ่ออกหลายคือ
ปีเจ
บางช่องเพิ่นถ่ายทำเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อ
แต่เฮาก็
แม่นบ่คือกัน
มันสถานที่มันบ่คือกันครับ
ของเพิ่นได้เก็บเห็ดละโงกเห็ด
แม่น
อันนี้
บางช่องเพิ่นก็ได้เห็ดขมเป็นกระสอบก็มี
เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเป็นตาเหลือใจคือหยัง
นี่ เฮาก็เก็บเอาตามที่มันมีนี่แหละ สิไปให้หลายคือเพิ่นมันก็บ่ได้ครับ
บ่คือกัน
นี่ น้ำคุยหาเอาอยู่ในคลองน้ำที่ว่าคลิปแรกๆนั่นแหละครับ ของปีนี้เห็ดขม ตุมุติมิครับ
ใส่ บ่เห็น นะหัวอุ้ย หัว
ว่ามีตาเนาะ
นี่อยู่มันบ่เห็นมันบังทางผีเนาะ ผีโตเบาผีตาดอนพะสิ อย่างอีก
กล้องกดบ่ได้ จักสิถ่ายได้ส่ำใดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ แบต ก็บ่ได้ชาร์จไว้ ไฟดับตั้งแต่ ทุ่มกว่าๆครับ
2 ทุ่มกว่าจนหอด2-3 โมงแล้วยังบ่ทันมาอยู่
บ่ทันได้มาเลยครับ
2-3 โมง
พี่สองดอกใหญ่ๆ นี่ครับ
ถ่ายเท่าที่ใดเลย
ถ่ายเท่าที่ได้เด้อพี่น้องเด้อ บอกไว้ก่อนครับ
ครับ <laughs> มันสิได้เฮ็ดบ่ล่ะ
ไปนี่ก็ ถ้าไฟบ่ทันได้มานี่ก็ปล่อยคลิปบ่ทันได้อีกเด้อครับพี่น้อง ยังปล่อยคลิปบ่ได้ ต้องรอให้ไฟมาอู้
ถึ
ย
งอินเทอร์เน็ตก็บ่มี อ๋อ
ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องไว้ล่วงหน้าก่อนเลยครับถ้าปล่อยคลิปช้าหรือจังไดนี่ต้องแจ้งไว้ครับ
บอกแล้ว
นี่มาเก็บเอาเร็วๆ ผู้เพิ่นมาก่อนก็ได้ไปก่อนล่ะครับพี่น้อง ว่าสิออกมาแต่เช้าครับมื้อนี้ยากหลายอย่างหลายแนวครับยากกับเขาวยากไฟ
ยากตักน้ำ
ยาก ยากพี่น้อง
ตักน้ำใส่อีกโอ้
<laughs> ซักผ้าก็บ่ทันได้ซักอยู่น้ำก็บ่ไหลไฟก็บ่มา เต็มเต็มแล้วเต็มเต็มเลยพี่น้อง
สองมือแล้วเด่น
เอ้ย เอา อันดับแรกก็เข้าโปกเข้าโคกเข้าป่า
เขาปลูก
เข้าโคกเข้าป่า หาความสุขให้พี่น้องได้รับชมก่อนครับ นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง พุ่นอีกดอกหนึง อุ้ย หลายอยู่ตัวนี้ อุ้ย อุ้ยหลายอยู่เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวไปเก็บน้ำสาวเจยก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาหมองนี้พี่น้อง เฮ้ย ผมเห็นไว้หาหกดอกนี่แหละอยู่หม่องพุ่มญาติกัน
ดวงไงทำของข่อยบ่นี่
บ่ดอกพ่องามๆนี่แหละ
ดอกของงาม
อยู่หัน โอ้บ่ใหญ่ปานนี้ นี่อยู่หันดอกอีกประมาณนี้ อันนี้งามอยู่ครับพี่น้อง นี่
เอา หวี ดอกหอยกระติ่มอยู่ ยางดุดเมื่อยคักเนาะ
เมื่อยครับเมื่อยอยู่
เฮ้ย
นี่หมองผมพอไว้ครับ
แนมหาต้นกระถินนะลุง โอ้จะสีแล้วเขาเอา
ไปละพูน ไปพี่น้องน้ำไปเมืองครับข้านไปเมืองน้ำกันพี่น้อง ซุ่มๆจังสี่ตี อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ
ซุ่มซุ่มบ่แม่นซุ่มซุ่ม
ซุ่มซุ่ม
เออ
ชุ่มชุ่ม หอดสาอโนดาตแล้วพี่น้อง
ไข่กบไข่เขียด
ไข่หยัง
ไข่กบไข่เขียดไข่อึ่ง
ไข่ถูกอย่างพี่น้อง
เต็มเลย
อีกจักน้อยก็สิเป็นโตเป็นโตแล้วก็น้ำแห้งน้ำบก
เป็นตะเล็ดต้นหอเนาะ
แม่นอยู่ครับ
เวลามันเป็นห่วงแต่ว่าตัวหลอดก็มีว่าสันมันบ่มามีไข่ดอก
ไข่นางมโนรามาไข่ไว้ มโนรามาเล่นสาอโนดาต ถึงฝนสิตกแล้วก็ฮ้อนเอาคือเก่าล่ะครับพี่น้อง แต่มันก็สิบ่ฮ้อนปานใด
ฮ้อนแล้วเนาะเฮาย่างกันเฮานอนอยู่ซื่อๆของมันสิ
แม่นอยู่เอาอูมาผูกอยู่ป่าเนาะคือนอนหลับแซ่บบ่พี่น้อง เอาเก็บ หันเพิ่นบ่มาก่อนเฮาไข่แน่เนาะ เห็นแล้วครับพี่น้องของดีพี่น้อง ขี่กระต่ายครับ ขี่กระต่ายป่า ยังอุดมสมบูรณ์ดีอยู่เด้อครับพี่น้องป่านี่ นี่มีกระต่ายป่านำ ตามที่ผมมาเก็บเห็ดปีที่แล้วปีที่ผ่านมานี่ เห็นกระต่ายป่าอยู่จักโตสองโตครับ เห็นกระต่ายป่าอยู่สองโตดีใจแห้งครับที่เห็นสัตว์ป่าแบบนี้ ยังหลงเหลืออยู่ในโคกในป่า ดีใจครับดีใจดีใจอนุรักษ์ไว้ครับ เจออีกแล้วครับผม
สองหา มันเหลวโพด
เดี๋ยวเห็นยากแล้วดอกสีจังสีพี่น้อง มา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 เฮ้ย นะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว พาไปเบิ้งพี่น้องอยู่นี่ก็หลายอยู่ครับเอา
อุ๊ย
จะจับแต่ดอกมันแม่ เก็บเห็ดมา3-4 ปีแล้วพระท่านได้หูจักอยู่
โอ้ยเก็บมาจุดที่41 ปีพอแห้ง
นะ
เออ
ยังเก็บเห็ดพระท่านเป็นอยู่นะ
ก็หันใจแหบแหบอยู่เลยล่ะ
นะ
เออ
พี่ดอกหนึ่งดอกใหญ่ดอกงามอยู่ครับดอกนี้ มาเบิ้ง นี่ ครับ อู้ สั่นแน่เด้อพี่น้อง ใส่อีกมีอีกบ่
โอ้เต็มอยู่ อุ้ย
อยู่ใส่
โคม โคมงาใหม่ คือบ่ได้เก็บ แป้นๆคือเข้าเจ้าแหน่
โอ้ยเพิ่นมาก่อนเนาะ
บ่ สองอื่นเขาเก็บแป้นๆเจ้าของเงินทึ่งดูดทึ่งหมุน
อ๋อ อันนั้นช่องอื่นเนาะอันนี้ช่องสาวเจ้ย อุ้ย หน่วยหยังพี่น้อง
แต่เจียวเสพเห็น
ฟักปลาบ่
เนาะ
ใส่ใส่ผ้า
นี่ แห้งอยู่ผลมันหล่น
เอา
มันพายุมันอันนี้ นั่น หน่วยอี
ดมมึงกันหน่อยกินมันเป็นแบบไหน
อ้าวดม สักแดดๆซะล่ะ
กินฉิวๆ
นะ
ครับ อ๋อนำเลยเฮ้ย
บ่รีรอแล้ว เอาได้
ปาด
เอาได้บ่ล่ะ
มึงที่ล่ะ
โอ้ย
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
เฮ็ดเผิงขมสปอร์อยู่ที่ดอก
เอาแค่ขา ดอกไม่เอานะครับ ดอกให้เขาไปขยายพันธุ์ต่อ
ที่เอาได้จะได้ ตัวนี้ดิ
นี่เอาได้อยู่นี่ <laughs> อันนี้เอาได้อยู่ครับอันนี้มันปล่อยสปอร์ออกหมดแล้วนี่
เนี่ย
ครับผม
ดอกเขา
เป็นหยัง เป็นหยังเฮ้ย ฮะ
มาแล้ว
เฮ็ดนาแล กับมองนี้ว่ามองเฮ็ดนาแลมองเฮาได้ ปีที่ผ่านมาได้จักดอก7-8 ดอก
ผู้ใดมาเขี่ย
ก็หลงออกเนี่ยหรอพี่น้อง นี่เฮ็ดนาแล
โอ้ยหมดคัน หมดไว โอ้ย หมดไว โอ้ย ว้าว มันแข็งอยู่ โอ้ยขี่รถเขาซอกเขาซอยก็บ่ได้ ต้นไม้หักขวางเบิดเลย เขาว่าบ้านหนองบัวท่าตูม หลังคาเปิด32หลัง โอ้ย แล้วเขาก็มาถอนดินี่ ขวางทางเบิดเลย มาเด้อไปเหือนบ่คือดอก เห็นมันออกสำนันแหละ
ไปแล้วครับถอนทับแล้วพี่น้อง ให้เชื่อเฮ็ดเพิ่นเดินไปเรื่อยๆก่อนครับ
พักกันหาเห็ดไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง หาแนวอื่นกินก่อน หาจุจีหาแมงหาหรือว่าหาจิโปมหากินผักกินหญ้าแถวบ้านเฮาไปก่อน ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ลาไปก่อนค่ะสู้สู้สู้วิกฤตโควิดสู้มหันตภัย ไปนำกันทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวนี้ โลกของเราโหดร้ายเหลือเกิน สวัสดีค่ะ พายุยางค่ะ